ปอยเด็กหญิง คิมอ่านพร้อมครูนะกอไก่
กอไก่
ขอไข่
ขอไข่
ขอขวด
ขอกล้วย
ขอไฟ
ขอไฟ
ขอระฆัง
ขอละคัง
คอคน
งองู
งองู จอจาน
จอจาน
ชอสออะไรสอโซ่
ชอชีชอชิง
ชอชิง
ชอชิงชอช้าง
ชอช้างสอโซ่
สอ ชอกระชือ
ชอกระเชอ ยอหญิง
ยอหญิง ดอชดาตอประตักทอฐานทอมณโฑทอบุเท่าดอเนนดอเด็ก
ชา ตัก ฐาน โท เท้า เด็ก
ต่อเต่า
เต่าหลัง ต่อเต่าหลังตุง
ถอถุง
แบกขน
ทอทหาร
อดทน
นอเนน
ลิงใต้ดาว นอนหนู อ่านถูกต้องนอนหนู
นอหนู
บอใบไม้
บอใบไม้
ปอปลา
ปอปลา
ขอพึ่ง
พอพึ่ง
ขอฝา
ฟอฝา
อะไรต่อ
พอพานสิ
พอพาน
พอพาน ฟอฟัน
พอฟัน
พอสำเภา
พอสะเบา พอม้า ยอยักษ์พอสะเพา รอรอเรือ รอลิง
แหวน
วอแหวน สอสี
สอสลา
สอสลา
สอฤาษ
สอสีหนวีดยาวออ่างเดืองนอคอคู่
ไม่ใช่ สอเสือสอเสือ
สอเสือ อ
หอหีบหอหีบ
หอหีบ
จุฬา
ปจุลาออ่าง ขอตะคู่ตาโต เยี่ยม